Hello everyone, welcome back to see my channel Hello G Studio, the ultimate game caster. Oh yeah. โอเคนะก็สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ตามชื่อรายการนะผมขี้เกียจบอกแล้วนะฮะ นี่มันน้ำเน่านะ น้ำเสียไม่เอานะ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม เกมอ๋อ Unturned นะฮะUnturned ที่แปลว่าไม่มีวันกลับนะฮะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งได้เริ่มเล่นนะฮะ จริงๆคือผมก็เล่นนานแล้วแหละนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกช่วงนี้นะฮะ พอกลับมาเล่นปุ๊บนะฮะ โดนซอมบี้ตบตีตายนะ <laughs> ชีวิตอนาถมากเลยมีของดีๆเต็มตัว <laughs> เอ้ย I found zombie. Die, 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 die. Yeah, he's die. ขอ up skill ก่อนนะฮะ มีทั้งหมด34เอา skill ไหนดี ย่องเบา skill marksman ยังไม่ต้องนะ เอาย่องเบาก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค โอเค guys. Hello. Oh, shit. I don't have a backpack. I don't have a backpack. I want a backpack. Oh no, bully character. I don't want it. Hey, are you die? <laughs> ตีไปเมื่อกี้ถามได้ไงว่า are you die? Oh, chocolate. Yeah, I love it. Chocolate is so fucking delicious. Oh, energy drink. Oh, I want a backpack, dude. Oh, come on. Oh. Hi. Are you friendly? No สินะ ไม่สินะ ไม่ Oh no. What the fuck are you doing, dude? Whoa. Whoa, whoa, whoa. Ugh. Calm down, calm down. ตรงนี้มาแล้วนะฮะ ก็ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> No, come on. I want a backpack. Oh, magical. I don't want it. Oh, finally. I <laughs> พูดไม่ออกเหมือนกันนะ ก็yeah, finally I found a backpack. Yeah, finally, finally. Yeah. How many space? Oh, so many space. Nice. Thank you, God. Thank you, thank you. ถ้าสำเนียงผมไม่ได้เรื่องก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> โอเคฮะ ทีนี้เราก็ต้องได้เวลาเก็บของแล้ว ของเป็นของเราลาลาลาโอ้ nice nice โอเค nice ตอนนี้ผมเห็นนะ ผมเห็นในนี้ ร้านไหนแล้วว่าที่มันมีของกินด้วยอะ ตอนนี้มีของอยู่แค่นี้ ผมเห็นว่ามันมีมากกว่านี้นะ ใช่ ตรงตู้เย็นไง ตรงตู้เย็น ใช่ ตรงตู้เย็น โอเค ได้เวลาสลับของแล้วนะฮะ เอามีดไปไว้ช่องหนึ่ง ทอชไปไว้ช่องสอง โอเค นี่ โจ้ โอ้ มันมืดซะเหลือเกิน ที่นี่ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค ก็ฝั่งนี้เรามาหรือยังวะเนี่ย <laughs> นี่มัน โอ้ นี่มันน้ำเสียนะฮะ ไม่เอานะฮะ ตรงนี้ผมเคยมาอย่างวะ เฮ้ย มีแก้วด้วย เอาไปไม่ได้ฮะ เอ้ย ผมเก็บไอเศษผ้านี้ไปคราฟได้นะ ร้านเศษ <laughs> ร้านเศษผ้า <laughs> อ้าว นี่ไม่ใช่เศษผ้าเนี่ย นี่ไง ร้าน close ร้านปิดไม่ใช่นะ โอเค เก็บให้หมดนะฮะ เก็บนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันยังจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ในตอนที่เขาอัปเดต น่าจะเหมือนเดิม มันก็คงไม่ได้เอาอันนี้ออกไป Nice โอ้ nice หลายๆคนก็คงรู้นะครับว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะฮะ อย่างนี้ไงล่ะ นี่มีตั้ง4อันเนี่ย 4หรือ5อันวะ เอา4อันนะฮะ ในมือผมถืออะไรอยู่เนี่ย Rack อ้าว เมื่อกี้ผมกด4ทำไมเป็นช่อง3อะเมื่อกี้ ช่างมันเถอะ ตอนนี้เรามีมีดสั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นสายอะไรดีวะ <laughs> โอ้ no โอ้ ผมเจอซอมบี้ข้างหน้านะฮะ เอาไฟฉายดีกว่า Hello โอ้ ธนู แต่ไม่มี เอ้ย มีแต่ลูกนะฮะ แต่ไม่มีธนู เอ้ย น้ำ อยากเก็บกระสุนนะ แต่มันเก็บไม่ได้ดิ โอ้โห เดี๋ยวนะทีละคน ว้าว ได้ โอ้ two turn kill มา two turn kill dude โอ้ fuck Oh you scaring me มึงทำกูตกใจอะเนี่ยเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย รู้สึกว่า Steam จะมีฟังก์ชันใหม่นะ ก็คือมี frame rate อยู่ข้างบนนะฮะ เห็นปะมุมตรงมุมขวานะ นั่นแหละมุมขวาบน โอ้โห เยอะอะไรวะนะ ทำไมมันเยอะจังเลยวะ ไม่เอานะ นี่แน่ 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 ตำรวจนี่นะ ขอปืนสักกระบอกก็ เฮ้ย เดี๋ยวไปเคลียร์ซอมบี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะฮะ แบบตอนสำรวจอยู่อะ ซอมบี้อาจจะมาก็ได้นะ ไม่เอานะ แบบนี้ตั้งตัวไม่ทันนะ ได้ ได้ I said die dude Oh yeah Oh 1 E A Hi Oh no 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 Yeah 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 die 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 Okay morphine Oh come on No energy โอ้เศษผ้าใช้ไม่ได้นะตอนนี้ ผมว่าผมน่าจะพูดภาษาไทยดีกว่านะ เดี๋ยวคนดูงงอีกนะ พูดเคี้ยเลย เฮ้ย นี่มัน ไอ้นู้นนี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆ painkiller ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าถ้าเอาไป craft กับน้ำเปล่าจะได้น้ำสะอาดมานะฮะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ นะฮะ โอ้ โอ้ ไฟฉายนี่นะ มันแตกต่างจาก อ๋อ โอเค <laughs> ไอ้เราก็งงว่ามันแตกต่างจากอันเก่าไงนะครับ คือสีไม่เหมือนกันแค่นั้นนะฮะ ไม่รู้เอามาทำไม โอ้ นี่มันเกราะนี่นะ ต้องใส่แล้วแบบนี้ นี่เวลาโดนยิงจะได้ไม่เป็นอะไรนะฮะมาฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ย <laughs> ยังมีซอมบี้อีกนะ ไม่เอานะเกรงใจ เฮ้ยผมอัพ stamina ได้ยัง อัพไม่ได้นะ ขาดอีก2 EXP นะฮะ ฮัลโหล โอ้ โอ้ น่าเอาไปเล่นมากเลยนะ สิ่งนี้ โอ้ กระสุนอีกแล้ว โอ้ นี่ไง เก็บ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 เลย อย่าง เอ้ย นี่ไง canteen โอ้โห ไม่ได้แล้ว ตรงนี้ต้องรีบกินนะ อะไรพาสต้า ไม่รู้ว่ากิน กิน งำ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  โอเค เก็บ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่า จะหิวน้ำด้วยนะ กินนะ กิน งำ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  โอเค ทีนี้เราก็มีปืนแล้วนะฮะ ช่องนี้ยังว่างใช่ไหมฮะ นี่ เอาคลอตไปเลยนะ คลอตเหลืออะไรก็ใส่ไปละ โอเค เย้ มีหมด7นัดนะฮะ โอเค ปิด safety แล้วนะฮะ โอเค ทีนี้ผมจำได้ว่ามันมี magazine ตกหล่นอยู่ ไม่ใช่ magazine หรอก เป็นกล่องกระสุนนะฮะ <laughs> ซึ่ง <laughs> ก็ต้อง อ๋อ นี่ไง โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำก็มาแล้วนะฮะ ใช่นี้เปล่าวะ ใช้แทนกันได้ปะ อ้าว ทำไมใช้แทนกันไม่ได้อะ กดปุ่มไหนแล้วว่าที่มันดูฟังก์ชันกระสุนอะผม เฮ้ย คือผมไม่รู้จริงนะเว้ย ตัวทีป่ะ อ๋อ นี่ไงตัวทีจริงด้วย โอเค ดึง magazine ออกมา yeah magazine อ้าว no space อีก โอ้ come on เอาว่ารีบดื่มสิ่งที่เป็นน้ำก่อนดีกว่านะฮะ โอเค โอเค หยิบ magazine มา หลังจากนั้นก็ไปตรงช่อง craft นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่เหรอ เอากำหน้าแตก ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ เอาก็ไม่ใช่อยู่ดีนะ เออ ช่างมันเถอะ เอาว่าผมจำไม่ได้แล้วกันนะ <laughs> ว่าใส่กระสุนยังไง ไอ้นี่มันเอา buckshot นี้ใส่สำหรับ box off ผมไม่แน่ใจว่าใช้กับปืนพกหรือปืนกลนะฮะ ไม่แน่ใจว่ะ ใช้กระสุนอะไรเนี่ย 7รอมีสเลเลย magazine เอาว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ต้อง อ้าว ยังมีของอันนี้เหลืออยู่อีกเนี่ย โอ้ ต้อง craft ต่อนะฮะ โอเค ถ้ามีเสียงแทรกก็ต้องขอโทษด้วยนะ อ้าว ปั๊บ ปั๊บ โอเคนะฮะ ก็ craft ต่อละ อ้าว ไม่พอเลยนะฮะ แย่จัง ก็ทิ้งแล้วกันนะฮะ โอเค ทิ้ง ทิ้ง โอเค เท่านี้เราก็ ใส่ magazine ก่อนแล้วกันนะฮะ อ้าว ใส่ magazine ซะ What ปึ๊บ โอเค มี <laughs> ตอนนี้มีแค่นัดเดียวนะ จะยิงฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ โอเค เท่านี้รู้สึกว่า ไม่น่าจะมีอะไรหลงเหลือแล้วมั้งฮะ เอ้ย ยังไม่ได้ไปตรงสะพานเลยนี่นะ ตอนนี้ขี้เกียจเดินนะ <laughs> ก็ต้อง <laughs> นะฮะ ขับรถหน่อยนะเจ๊ะเดี๋ยวนะผมลืมทาง อ๋อโอเค ถอยหลัง ถอยหลังหรือไปหน้าวะ เดี๋ยวนะ อันไหนข้างหน้า อันไหนข้างหลัง อ๋อโอเคอะ นั่นแมน เอ้า อะไรวะ เอ้า ไปเลย ไปเลย โอ้ ควันนี่เต็มหน้าเลย ปุ๊บ โอเค ขอบใจอะที่มาส่งผมถึงนี่ <laughs> โอเค เราไปสำรวจต่อกันเลยดีกว่านะครับ เอ้า อ๋อ นี่ไง โอ้ อันใช่นี้หรือเปล่าที่มันเอาไว้ใช้กับ ปืนพก <laughs> ปืนพกด้วยนะ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว หยิบปืนมาก่อน ดึง magazine ออกมา อ้าว อ้าว เฮ้ย อ้าว What the what อ๋อ magazine อยู่ข้างใน <laughs> ก็ไม่บอกกูด้วย นี่ไง ลาลาลาได้มาแล้ว แสดงว่ากระสุนพวกนี้ไม่ใช่หรือไงวะ <laughs> ไม่ใช่นะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อาจจะได้ใช้ ในอนาคตนะฮะ อนาคต <laughs> โอเค มี7นัดนะฮะ ใช้อย่างประหยัดแล้วกัน เฮ้ย อันนี้มัน yellow นี่นะ glow stick น่าเอาไปใช้เหมือนกันนะตอนกลางคืนนะ เก็บดิ เก็บ โอเค สายไฟกับเทปคงไม่ต้องการนะสำหรับผม ผมก็คงคิดว่า ผมคงไม่สร้าง โอ้ ขอใช้ปืนหน่อยแล้วกัน นี่แน่ นี่แน่ 2นัดตายนะฮะ โอเค เอาว่าใช้ ไอ้เวรเอ้ย ไม่น่าลองของเลยตู โอ้โห ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มน้อย เอ้ยอย่า โอ้ fuck fuck you Oh you made me to die อ่ะ reload ปืนไงวะ เก็บ โอเค อ้าว แล้ว reload ไงวะ เอา what the อ๋อ คือ7นัดนี้ใช้หมดแล้วหมดเลย โอเคแล้ว <gasps> Oh no someone help me please. Oh come on yeah die die Oh no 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 จะเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะฮะ โอเค ครั้งหน้าต้องระวังแล้วนะฮะ <laughs> ยิงปืนทีนี่มาหมดฝูงเลย <laughs> โคตรโหด เฮ้ย นี่ไง โอ้ โอ้ มีแฉลงด้วยนะ โอเค แฉลง <laughs> คนดูงงนะ คืออะไรอะโอเค เรามาสลับแทนกันกับเจ้ามีดนะฮะ โอเค ทิ้งไป หลังจากนั้น เราก็จะมี อันไหนมันแรงกว่าวะ นอมีการควงด้วยนะฮะ ขอมันทิ่มหน้ามึงเหอะ <laughs> อย่าเล็กน้อยนะ ไม่เล็กน้อยนะผมว่า โอ้ ปืนอีกแล้ว กระสุนด้วย nice คลอตแล้วปืนที่เรามีอยู่ก็คลอตเหมือนกันนะ แต่อันนั้น ammo หมดแล้วนะฮะ ก็ drop อันนี้ไปละกันนะฮะ แล้วก็เก็บอันนั้นมานะฮะ โอเค เช็คดูดิ โอ้ เหลือ4นัดแน่ nice โอ้ what is this โอ้มันที่ตีกอล์ฟนี่นะ ผมนี่ทิ้ง crowbar เลย ปุ๊บไปอยู่ตรงนั้นวะ โอเค ว้า รู้สึกได้ถึงความมีอำนาจ <laughs> โอ้ ผมเจอขวานอีกแล้ว <laughs> drop แล้วหยิบอันนี้ดีกว่านะฮะ โอ้โห สัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวนะฮะ โอ้ คลอตอีกแล้วนะฮะ อันนี้ ถั่วผักผลไม้ไม่ใช่ถั่ว เป็นเมล็ด เออ นั่นแหละ ผมก็คงไม่เอามาใช้หรอกฮะ เสียเวลาเปล่าๆนะ ซอมบี้ข้างในมีไหม อือหือ ไฮโอ้ โอ้ นี่มันกระสุนรีโวลเวอร์นี่นะ แต่ผมไม่มีเสียใจด้วยฮะ เฮ้ย ไม้เบสบอลเหรอ ผมว่าไม้เบสบอลก็น่าจะดีนะ แบบคือมันเบากว่านะฮะ เออ นะฮะ ก็น่าจะใช้ stamina น้อยด้วย มีใครอีกไหม โอ้ เป็นน้ำเน่านะฮะ อันนี้ก็เป็นมีดครัวเหมือนกันนะ คงไม่จำเป็นอะไรนะ เพราะว่าตอนนี้เรามี canteen แล้วนะ เอาไว้ตักกระป๋องน้ำเปล่า ตอนนี้ผมควรจะทิ้งอะไรไปดี ทิ้งพวกนี้แล้วกัน คงไม่ได้ใช้นะฮะ ก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละ red flare ก็คงไม่จำเป็น โอเค ก็เก็บได้เลย นี่เป็นกระสุนปืนกลนี่ แต่เราไม่มีนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกน็อต ใช่ป่าวะ ตะปู เออ ใช่ โอเค เดี๋ยวขอไปช่อง craft สคราฟไม่ใช่ skill magazine อ่ะทำไมเลื่อนไม่ได้ โอเค เลื่อนได้ละ ปึ๊บ แล้วก็เอาไปใส่ซะ ก็จะได้ โอเค ตอนนี้ก็เหลือ <laughs> อยู่ในกล่อง1นัดนะฮะ โอเค ผมจะเก็บกระสุนพวก shotgun เอาไว้แล้วกันนะ เผื่อในอนาคตอาจจะได้ใช้ก็ได้นะ หรือไม่ก็ตายก่อนได้ใช้นะฮะ ฟังแล้วรู้สึกว่าชีวิตรันทดมากนะ เดี๋ยวลงไป เอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนหน่อยนะฮะ อาจจะมีของอยู่ก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ลงดีๆดีกว่า โอเค ตึ๊ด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 ถึงแล้ว โอเค รู้สึกว่าจะคงต้องถึงเวลาอำลาโลกนี้ โอ้ โอ้ motherfucker โอ้โห แต่กิน stamina ใช้ย่อยเหมือนกันนะฮะ กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่กินเลยเนี่ยว่ะอ๋อ จะกินก็ต่อเมื่อใช้อันนี้นะ ผมจะเอานี้ดีปะเนี่ย ทีเดียวน่าจะจอดเหมือนกันนะฮะ ขึ้นไปดิ โอเค แล้วก็ drop อันนี้ไปนะฮะ โอเค ทีนี้ไงต่อดี มีน้ำมันอยู่นะฮะ แต่ผมไม่มีที่ซ่อมรถไง ก็คงต้องเดินไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ โอเค เดินกันไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว แต่มันไกลเหมือนกันนะเนี่ย กระสุน โอเค ผมควรไปที่ไหนต่อดีล่ะ รถก็ไม่มี น้ำมันก็ไม่มี น่าชวนเพื่อนมาเล่นนะฮะ เอ้ยแต่ skill เรา อัพได้แล้วฮะ ตอนนี้ stamina เราก็จะเร็วขึ้น Yeah yeah dude ผมเกิดตรงนั้น ก็ควรไปตรงนี้สินะ ที่นี่คง เอ้ย โอ้ ขนม เก็บก่อน เกือบไปแล้ว แล้ว ตรงนี้มี 13 นะฮะ ส่วนตรงนี้ล่ะ 15 ไปคันนี้เลยนะฮะ มีควันหน่อยก็อย่าได้แคร์นะฮะ Zombie yeah โอ้ย ควันมันเต็มหน้ามองไม่เห็น โอ้โอ รู้สึกว่าจะมีซ้ายกับขวานะฮะ ผมไป อ๋อ ทางขวานี่มีค่ายทหารนะฮะ โอเค อาจจะมีที่ซ่อมรถอยู่ก็เป็นไปได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าผมบุกที่นี่เสร็จผมก็กะจะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เจอกัน part 2นะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่จบก่อนนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้บุกทีนะฮะ โอเค Hi Say hi you mother bitch Oh come on โอเค 2 ตัวนะฮะ Die I said die dude โอเค น่าจะมียาอยู่นะฮะ แต่เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรทีนะ ก็คงไม่เป็นอะไรนะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้โห แว่นอินฟราเรดไม่จำเป็นนะสำหรับผม อันนี้คือ ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ เก็บ โอ้ Hi Say hi your mother Yeah โอ้ มอร์ฟีนอยู่แล้ว เก็บไอเทมดีอย่างนั้น อ้าว ไม่มี space อีกแล้วนะฮะ ไปแบบ <laughs> กินพวกโค้กให้หมดก่อนแล้วกันนะ พวกน้ำนะ พวกน้ำกินให้หมดไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเรามี canteen อยู่แล้ว นี่มันวิตามินนี่นะ เก็บไปคงไม่เป็นอะไรละมั้ง space เต็มอีกนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าวิตามินเอาไปทำอะไรได้ วิตามินอยู่นี่ เอาไว้ลดอะไรเปล่า อ๋อ ลดสารอย่างนี้ โอเคดีอะ ทำดี ทำดี Drop ไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะ คิดว่าคงไม่ได้เจอนะไอ้ของดีๆแหละแล้วนี่คืออะไร เราจะได้หรือเปล่านะ ไม่ได้นะ โอเค งั้นก็ drop ไอ้นี่ทิ้งไปละกันนะฮะ คงไม่มีค่าอะไรแล้วนะฮะ คงไม่มีค่าอะไรอีกแล้วโอ้ nice โอเค เท่านี้ก็หมดแล้วนะ เหลือข้างหน้าฮะ โอ้โห เห็นแล้วอยากหยิบปืนมายิงเล่นมากเลยนะฮะ แต่คงได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ 2 ครั้งละกัน 3 ครั้งละกัน 4 ครั้งละกัน โอ้โห 4 ครั้งตาย double โอ้โห หูดีจังเลยนะ โอเค มามามา Say hi you motherfucker <laughs> โอเค ไปกันต่อดีกว่า เฮ้ย ข้างหน้ามีถังน้ำมันนะฮะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีขวานอยู่ โอ้ นี่มันรถถังนี่นะ โอ้ เยี่ยมไปเลยฮะ รู้สึกว่าต้องข้ามอีกฝั่งหนึ่งสินะ โอ้ จะมีฉลามโผล่มาไหมเนี่ย รู้สึกกลัวจังเลยแฮะ Hi นี่ไง Die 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 โอเค he's die โอ้ ไม่มีอันนี้โอ้ backpack แบ็คใหม่นะฮะ โอ้ stamina ไม่พออีก เฮ้ยชุบ school bag ผมคิดว่ามันน่าจะมีของเก็บน้อยกว่านะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าเด็ก นักรวยหัวเคียนนะฮะ จะผวนทำไมวะ จะพูดคำผวนทำไมต้องพูดแบบนี้มากกว่า Say hi yeah Oh apple juice nice I love it <laughs> โอ้ห้า57แล้ว โอ้ yeah จะอัพอะไรดีนะ อัพอันนี้แล้วกัน แล้วก็เหลือ42 42 อัพ R อัพสายนี้ไป โอเค โอ้ มี magazine อยู่ด้วย เยี่ยมไปเลยฮะ โอเค นะฮะ ก็ตอนนี้คงคิดว่าน่าจะถึงเวลาอันพอสมควรนะ ใครก็ตื้อดึงอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> ก็ไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกันนะ โอเคนะ ไว้ คือถ้าใครอยากเล่นด้วยก็พิมพ์แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ